ครับผม
จริงๆเนี่ยเห็นแยบพูดเรื่องในหลวงบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็จริงๆผมก็เคยตามไปนะ
ครับ
ผมบางทีแปลกใจว่าบางทีแต่ละทริปที่ไปเนี่ยมีคนไปแค่3 คน4 คนนะแต่แยบก็ยังดำเนินงานตามปกติคือไปคุยคือหมายว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเยอะ
ครับ
เออ ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
เขาตั้งใจมาแล้วพี่
อ่าฮะ
คือคนที่อยากฟังเรื่องในหลวงคนที่อยากได้เรื่องราวไปพูดต่อไปแชร์ต่อหรือแม้แต่เอาไปเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆกับในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย
อืม
เวลามาฟังผมบรรยายเนี่ย
อ่าฮะ
มาคนเดียวผมก็บรรยายเหมือนมา10 คน
ใช่ใช่เคยเห็นคนเดียวก็มีอ่าฮะ
เราเต็มที่กับการที่ได้เล่าเพราะว่าสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงทำเอาไว้กับประชาชนคนไทยเนี่ยมันเยอะมากจริง
อืม อืม
เอางี้เยอะจนเล่าไม่หมดอ่ะ เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้นำเสนอพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
อืม
ให้คนรุ่นใหม่ๆให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้ว่า กว่าประเทศไทยจะมาถึงตรงจุดนี้ได้กว่าอะไรหลายๆอย่างกว่ามันจะมาตรงจุดนี้ได้เนี่ยมันผ่านปัญหาอะไรมาแล้วสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันคลี่คลายไปด้วยกระบวนการแบบไหน
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินน้ำลมพลังงานเป็นเรื่องของอาชีพเป็นเรื่องของแก้ความจนต่างๆที่พระองค์ทรงทำแก้ปัญหายาเสพติดความมั่นคงเนี่ย70 ปีของการครองราชย์ของพระองค์นี้ มหาศาลมาก
เอออืม
เป็นเรื่องราวที่คนรุ่นใหม่หรือเยาวชนหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้รับรู้
อืม
ครับผมสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนบันดาลใจนะครับเจ๊กตุ๋ยบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสาขา2นะครับก็ ไกด์แยบนะครับก็วันนี้ นะตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำงานไกด์แล้วครับกลับมาบ้านเกิดนะครับแล้วก็มาสร้างธุรกิจอยู่ที่นี่นะครับทำสวนในแนวความคิดของ เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับปลูกพืชที่เป็นเขาเรียกไม้แดก เป็นส่วนใหญ่นะครับใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นปลูกไผ่ปลูกมะพร้าวปลูกตาลปลูกกล้วยเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม้ประกอบอื่นๆมีไม้ประดับบ้างเล็กน้อยตอนนี้อยากจะพาทุกคนไปดู ในส่วนของส่วนที่เป็นสวน นะครับอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชทานแนวคิดเอาไว้พระองค์ทรงพระราชทานแนวคิดเอาไว้ว่าน้ำคือชีวิต สิ่งที่ต้องทำเลยคือทำบ่อน้ำ นะครับผมก็ได้มีการขุดบ่อน้ำขึ้นนะครับแล้วก็บ่อน้ำนี้เนี่ยก็จะมีปลาซึ่งไม่ได้เลี้ยงเองปลามาตอนน้ำท่วมแล้วปัจจุบันนี้เขากลับออกไปไม่ได้เขาก็อยู่ก็ให้อาหารทานบ้างวันไหนหิวก็ตกกินเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ผมใช้คำว่าความมั่นคงทางอาหาร
อืม
นะครับไม่ว่าจะเกิด ถ้าวันนี้เกิดวิกฤตการณ์อะไรขึ้นมา บ้านผมมีอาหารกินอย่างน้อย1 เดือนแน่นอนนะตกปลากินวันละ2 ตัว2 ตัวจาก4 บ่อเนี่ยอยู่ได้แน่นอนมีกล้วยกินไปตลอด นะนับจากวันนี้ไปนี่อย่างน้อยสัปดาห์ละ2 เครือสบายๆกินได้แจกได้ในหลวงทรงบอกไว้แล้วว่า กินเหลือแจกแจกยังเหลืออีกค่อยขายเพราะฉะนั้นในอนาคตเราก็จะมีผลิตภัณฑ์จากกล้วยที่ปลูกได้ขายนะครับผลิตภัณฑ์จากไผ่ก็คือหน่อไม้นะซึ่งจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีไว้ขายให้สำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับสิ่งที่ ทำอีกหนึ่งอย่างคือเลี้ยงไก่ไข่นอกจากจะเก็บไว้กินเองแล้วเนี่ยซึ่งตอนนี้ลูกสาวกำลังโตทานไข่เยอะกินไข่ลวกทีละ4 ฟอง
อืมเยอะ
นะฮะ เอาฟองมันเล็กนะครับ ก็เลยมีการเลี้ยงไก่เพื่อหนึ่งไว้บริโภค แต่เดี๋ยวถ้าเพิ่มจำนวนเมื่อไหร่สิ่งที่บริโภคก็จะ เกินกำลังกินละ เหลือก็จะจำหน่าย ซึ่งไข่ไก่สดของเรานอกจากจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดแล้ว อะไรที่เก็บได้ ในสวน อย่างเช่น ต้นกล้วยตัดเครือแล้ว ก็เอามาลอกเปลือกออกเอาไปทำเชือกกล้วยเอาไว้ใช้ ส่วนหยวกด้านในไส้ในสุดก็เอามาสับคลุกลำให้ไก่กิน หญ้าขึ้นเป็นหญ้าขนขึ้นเต็มไปหมดเลย เดินผ่านไปก็เด็ดไปเด็ดไปเด็ดไปได้กำมือหนึ่งก็มาโยนให้ไก่กิน นะครับเลี้ยงแหนแดงนะแหนแดงพอโตเต็มเต็มกระมังเต็มถังก็ช้อนมาคลุกลำให้ไก่กิน ในถังแหนแดงมีสาหร่าย ก็เก็บสาหร่ายมาคลุกลำให้ไก่กินนั้นไก่ที่นี่ก็จะกินทั้งอาหารธรรมชาติ แล้วก็อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ สุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี